GPF Wealth Vocab รวมคำศัพท์การลงทุนที่น่ารู้สำหรับสมาชิกกบข ตอนที่ สี่ Sideway การติดตามสภาวะความผันผวนและแนวโน้มของตลาด จะช่วยให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลตัดสินใจวางแผนลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Sideway คือ สภาวะตลาดของสินทรัพย์นั้นๆ มีการเคลื่อนไหวของราคาขึ้นลงในกรอบแคบๆ ขึ้นมานิดก็ปรับลงมาอยู่ที่เดิม ลงมาหน่อยก็กลับขึ้นมาที่เดิมอีกครั้ง ทำให้การตัดสินใจลงทุนทำได้ยาก สำหรับจุดสังเกตลักษณะ Sideway มีดังนี้ หนึ่ง Sideway คือการเคลื่อนไหวของราคาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบแคบๆ ที่ไม่มีแนวโน้มเอียงขึ้นหรือลง สอง Sideway up คือการเคลื่อนไหวของราคาขึ้นขึ้นลงลงในกรอบแคบๆ และมีแนวโน้มเอียงขึ้นเล็กน้อย และ สาม Sideway down คือการเคลื่อนไหวของราคาขึ้นขึ้นลงลงในกรอบแคบๆ และมีแนวโน้มเอียงลงเล็กน้อย ตัวอย่างมุมมองการลงทุนเมื่อเกิด Sideway เช่น ตลาดหุ้นพัฒนาแล้ว มีโอกาสพักฐานหลังปรับตัวสูงขึ้น และเคลื่อนไหวในลักษณะกรอบแคบๆ Sideway จึงมีมุมมองเชิงบวกอย่างระมัดระวังต่อตลาดหุ้นสหรัฐ กบขมีมุมมองเชิงบวกอย่างระมัดระวัง โดยตลาดหุ้นสหรัฐยังมีโอกาสปรับขึ้นในลักษณะ Sideway up หรือเคลื่อนไหวในกรอบแคบในทิศทางปรับขึ้น จากปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่ยังแข็งแกร่ง